ในคุกเหมือนคนบ้า ในคุกเหมือนคนบ้า ติ๋มทีวีพูลเล่าชีวิตในคุกใบเตย นอนกอด แม่พิ้งกี้ เสียงเครือเผยชีวิตใบเตยในคุกเจ๊ติ๋มทีวีพูลเล่านักร้องสาวทุกข์หนักเหมือนจะบ้าหลังขึ้นศาลล่าสุด แม่พิ้งกี้คอยกอดปลอบแม่ป๋องทุกอย่างที่สุดปมลูกชาย จากกรณีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมศาลนัดตรวจพยานคดีแชร์ Forex 3D ใบเตยอาสยาม ซึ่งตัดผมสั้นซูบผอมและผิวคล้ำร่ำให้เจอดีเจแมนพัฒนพลสามีได้เข้าโอบกอด ให้กำลังใจภรรยาระหว่างที่นั่งอยู่ภายในห้องพิจารณาคดี โดยเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 66 ติ๋มทีวีพูลโพสต์คลิปเล่าชีวิตใบเตยในคุกด้วยเสียงเครือด้วยว่าเมื่อไหร่จะได้ประกันตัว เมื่อไหร่จะได้ออกไปครั้งนี้เข้าออกมาที่ศาลเขาก็จะต้องถูกไปกักตัวอีก 10 วันคือไม่ได้เจออ้อยแม่ของพิงกี้ ถ้าเขาได้เจออ้อยแม่ของพิงกี้เขาจะดีขึ้น เพราะเขารู้จักกับแม่พิงกี้เขาเหมือนอุ่นใจมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยปลอบประโลมคอยกอดคอยลูบศีรษะเขา แต่เป็นระเบียบออกมาที่ศาลแล้ว ต้องกักตัวเรื่องโควิด ปลอดเชื้อถึงจะปล่อยให้ไปอยู่กับคนอื่น 10 วันจะเป็นวันที่เขาทุกข์ที่สุดในโลกเขาบอกเขาเคยถูกออกมาแบบนี้เวลามาขึ้นศาลเขาบอกว่าเขากลับออกไปเขาทุกข์มาก เล่าให้ฟังว่าทุกข์มากเหมือนจะบ้าเลย ต้องอยู่คนเดียวก็บอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะไม่บ้าจะดีขึ้น ก่อนหน้านั้นติ๋มทีวีพูลได้เล่าด้วยเสียงสั่นเครือถึงรักของดีเจแมนกับแม่ป๋อง พิมพ์แขว่าเขาทุกข์มาก ลูกดั่งดวงใจเขาต้องไปอยู่ในคุกเขาก็เป็นคนที่รักแม่มากทำงานมาก็ปลูกบ้านให้แม่เขาเคยมาเล่าว่าปลูกบ้านให้แม่แม่ดีใจมาก แม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แม่เล่นละครเป็นครูสอนนาฏศิลป์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเขาปลูกบ้านให้แม่แม่ก็ภูมิใจในตัวเขามากวันหนึ่ง เขาล้มความฝันล้มภาพดีทั้งหมดของครอบครัวเขา เพราะตัวเขาคนเดียวเขาก็โทษตัวเองมาก เพราะเขาเข้าไปใกล้ชิดกับอภิรักษ์เขาไม่รู้ว่าอภิรักษ์เป็นคนเก่งคนรวย ใช้เงินฟุ่มเฟือยได้มาเผื่อแผ่เขา โดยที่เขาไม่รู้เงินเหล่านั้นเป็นเงินอะไร